สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคน สำบายดีเนาะ ผู้อยู่ ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศ ก็ติดตามสองเซียนซาอุพาโซ กะมื้อนี้เฮากลับมา ติดตามฮานอยคือเก่านั่นละ ฮานอยมัดรวมเฮาเนาะ มื้อนี้ฮานอยมัดรวมก็ เราทั้งหมดนี่กับเมื่อวานเป็นไดเนาะ เอฟ ซี มันบ่เข้าตัวจอเนาะมันไปเข้าตัวบ่จอที่ว่านละ ผิดพลาดได้ เอาตัวตัวหนึงไปออกตัวหนึงเนาะ วิ่งก็สิสิได้อยู่ดอก มาเบิ่งของมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันนี้ ไม่ได้ให้ตัวใดไว้ก็ ติดตามเบิ่ง เอฟ ซี มื้อนี้ก็หวังว่า เอฟ ซี เฮาสิได้โชคได้ลาภนำกันเนาะ มื้อนี้ให้ไว้ที่ เจ็ดสิบ บ่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งจักหน่อย จาก นาทีก่อนเนาะที่เฮาก็บ่ลงหลายดอกมันก็สิผิดเขาบ่ผิดก็ไม่รู้ละ กดเขาเฮาเอาหน่อยๆพอให้ เอฟ ซี ได้เห็นก็พอแล้ว เอฟ ซี เฮาก็บ่หลายเนาะ สิบกว่าคนนึง ส่ำนี้ละลงหน่อยๆนี่ละ เฮาเฮ็ดแบ่งปันกันเนาะ ใกล้แล้วใกล้เบิดเวลาแล้ว ฝนพาไปได้นอทางบ้านเฮา อันนี้ก็ทางนี้แดดจัดเลยเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ร้อนมากเลย มื้อนี้ก็ประมาณ พอต่ำได้สี่สิบละมื้อนี้ สี่สิบสอง สี่สิบสามละมื้อนี้ วันสี่สิบห้า ฮ้อนจะเป็นหวัด เอฟ ซี เอ้ย เอา สมุดปากกามาจด จากสี่สหานาทีเนาะ เอฟ ซี เนาะเอา ไปไล่ไล่ สำนี่ละนี่ ก็ให้เจ็ดศูนย์เนาะหมอนี่เนาะ เจ็ดศูนย์เขาจอว่าให้ก็ห้าศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดแปด สามตัวห้องกะ เก้าหกสามศูนย์เจ็ดสี่ สามหกเจ็ดสี่สามสี่ สี่สามสี่ได้ตัวกันไว้ดอก ศูนย์เจ็ดสี่นี่ก็โอเคอยู่ดิ เลขสามตัวนี่นะ ศูนย์เจ็ดสี่สามศูนย์สามเจ็ดนี่ ศูนย์โอศูนย์หกสามนี่ ว่าเลยพอได้ลงศูนย์หกสามแต่ว่า เนี่ยเก้าหกสามนั่นเนี่ยมาละศูนย์หกสามบางเสียศูนย์เจ็ดสี่ มันมีเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยเลขสองชุดเนี่ย ก็สามตัวมันก็ออกถูกคักอยู่ศูนย์เจ็ดสี่มัน เขาลงไปก่อนนานนะมันออกตามหลังเนาะ สามตัวตรงๆ เสียดาย เอาแคปหน้าจอเด้อพี่เด้อ เอาเสียไปแค่ห้านาที ไปลงลายหาหกนาทีทันเด้ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินบ่ได้ดอก ทางที่ดีนะนะ ไม่ต้องทำเลยนะ เอฟ ซี ค่อยดี เปลี่ยนอาชีพ อ๋อ เอฟ ซี มักตัวใดก็เอาไปเล่นเด้ออย่าว่า มักเล่นเบิดก็เล่นบ่มัก บ่เล่นก็อย่าเล่นนะ เรียกบ่ได้สิว่าตัวนี้สิออกเด้อ ตัวนี้สิออกเด้อซื้อรถเด้อบ่ได้ว่านี่ เอฟ ซี เฮามักเนาะ ไปเบิ่งใส่หลายท่านหลายจานที่ เพิ่นคำนวณมาตรงกันบ่ ของเพิ่นคือบ่มีจังซี่เนาะคือมาจังซี่เนาะได้ว่านะ เอาสุดท้ายก็ขอ เอฟ ซี เฮาโชคมานำกัน ทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับผม